สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank พาลุยครับ วันนี้ผมป้าแฟนตู มาลงเฮ็ดตามเช่นเคยครับ ไปติดตามดูว่าวันนี้ผมสองคนจะได้เฮ็ดอะไรอย่างห้องเนาะครับเนาะ ไปติดตามครับ เฮ็ดตะไคร้ครับนี่ครับ เพิ่งเจอครับเฮ็ดลมเฮ็ดดานครับ ดอกงามๆครับเฮ็ด ออกใหม่นะครับ พุ่นแหมนะครับ ดอกนี่กะ สีท่า แต่แข็งโอ้ย มาได้อะตัวเฮ้ย แล้วแปลงเจี้ยดีกว่านี่ก็ มาดีนะครับ ผมจะแปลงเจี้ยนะครับเด้อ เฮ็ดกระโดงตีนตันนะครับ กำลังออกจากดิน โอ้พอด
เออ
ออกดินใหม่ๆเนาะ
แข็งแรงขนาดนี้
ตระกูลเฮ็ดละโงกเหมือนกันนะครับ เนาะ
เปิดลิ้นออกได้เนาะ
อืมไปดินเอาได้เลย
สุด
ยอด อ่า ดอกงามครับดอกงาม อืม อืมเสียงไก่บินไก่ปลา ครับมาต่อครับผมหันอยู่บนเพนะครับเฮ็ด ปึ๊บ นี่ครับลักษณะของดานเฮ็ดครับมันจะเป็นดิน ประมาณนี้ครับดินผสมดินแดงนะครับที่เฮ็ดตะไคร้มันออกนะครับ ที่เฮ็ดดานออกนะครับ เนาะ งามๆครับ ต่ำกว่าน้ำพริกเนาะตัวเนาะ อืม
นะ
หม้อเนาะ อ้าวพอได้ต่ำอยู่ครับท่านผู้ชม วันนี้ พอได้ต่ำน้ำพริกเฮ็ดดานอยู่นะครับ
กับน้ำไม้ต้มหวานขนาด
ครับน้ำไม้เนาะ น้ำไม้นะ จีเล็กจีน้อย อ่า มาเริ่มเปิ้นนะครับพอดีว่า มีคนมาโละก่อนหน้าห้องห้องแล้วนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับ โดท่านผู้ชมครับอยู่ทางไหนปุ่น
เวกเวก
แหวกเข้าไปครับเออ ดอกงามครับ เอาดูโอ้นั่น นะครับ อืม เอาเก็บไปเก็บ นู่นนี่ขนาดครับจีเฮ็ดอันไข่ เฮ็ดดานจีนี่ เนาะ ผมขอกัน เออคือครับท่านผู้ชม ยังหมดก็เห็นตัวหนึ่ง ไข่เหลืองเฮ็ดไข่เหลืองครับ ถ้ามันเอาเป็นมูนักๆเนี่ยจะดีนะตัวเนาะ อืม นี่ครับ นี่ งดงาม บึกอืม ครับ ลักษณะเห็ด ออกไหมครับ เปปลาตีน ปลาตีนนั่น อืม นี่ครับ ดินแตกครับท่านผู้ชม ดินแตกขึ้นมาครับ
เหมือนที่ทอดเลยเนาะ
เออเหมือนเห็ดทอบเลยตัวลองเคลียร์พอเป็นเห็ดยัง โอ้ย เห็ดไข่เหลืองครับ เห็ดละโงกเหลืองตกมุดเข้าไปลุมได้ได้เด้อ นั่น นี่ครับ มันกำลังบุนดินออกมานะครับ นี่เห็น ดอก เออ ครับ นี่แฮมตัวบานเอาไปเลยเอาไปแกง นี่ไปแกงครับ เจอเห็ดแดงครับ เจอเห็ดแดง เพิ่งออกนะครับ เห็ดแดง แกงมะม่อนะครับเนาะ แกงมาตอนนะครับ นี่แหมดอกนะครับ สองดอกนะครับ อืม สองดอกครับ มา
มันเป็นยาบ้านกัน
มาเจอกับเห็ดละโงกกันนะครับ แมงบ้งเดี๋ยวเคลียร์แมงบ้งออกก่อน
ว้าย
แมงบ้งปืนนั่นปืนนั่น อ้าวเออนี่เป็นไข่มันครับ เป็นจีเป็นไข่มัน ครับ ไป ดอก นี่ครับ อืมฮักเลยฮักเลย
เออนั่น
เออ อ่า พี่น้อง นี่ครับ นี่ ออกใหม่งามๆครับ อ๋อ นั่น
จีไว้สองจี
นี่ครับ
นี่บ้าน
อันนี้อันนี้บานครับนี่
เอาไปแกง
เอาไปแกงครับแกงมาตอนครับ มันบานมันนี่เอาไปแกงมาตอนนะครับ นี่ไข่ครับ นะครับท่านผู้ชมไข่ครับ
การพูดออกมา
ไข่ก้านพืชออกมาเนี่ยเนี่ยเขาพืชมาหินเนาะมันพืชมาหินกันนี่ขึ้นมา
เด้อ อืม
นั่น โอ้
แห้งหลายเนาะ
ดอก อืม อันน้ำไม้ น้ำไม้อันมันมีป่ายแหละบนนอนดินได้แหละตีเพลงนั่น เออนี่ครับท่านผู้ชมเออ งามงามครับ ดู เอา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 เก็บ ถือว่ายังหมานกันอยู่นะครับ อ่า เอาดีดีๆเฮ็ดอันนี้ น่เอา ครับ อัน เฮ็ดไข่เหลืองนี่เป็นว่าน้อยน้อยครับ เอาเอาบนออกแล้วน้อย นี่มันนะครับ เนอะ
ไม่ต้องได้เกี่ยวเนาะ
อ๋อครับแม่นอะ
ลื่นเลย
ครับ เฮ็ดดานครับ
ปัวกิน
บอกกินแข้งให้น้อย
น้อย ดู
โอ้หูเขาไปไหนพ่อท่อนั่นไง บอกกินเข้าไปครับ ไป นี่ครับให้นี่เห็นดอกนะครับเฮ็ดดาน
อันนี้ก็เฮ็ดดานนะพี่ก็นึกว่าเฮ็ดอันกระด้าง
อืม ใจอ่ะเฮ็ดดานกับเฮ็ดตะไคร้เฮ็ดลมเนี่ย อืม เขาแค่ไงเนาะ งามอยู่ครับ
ตามแมลง
ครับ
ปวก
อืม
ย่างเป็นเส้นเป็นสายวะ
อืม ปักกันกดลูกคนโตไปตามเต็มหัวเนี่ย
โอ้
แดง
หมด
งดงามโอเค
งาม เออ โอ้
โอ้
มันแหลวอยู่แล้วนี่
แกงกะหล่ำนะครับ ให้แดงเนี่ยนะ แกงหวานครับ โอ้หมดแดงหมดหมดงาม เอ๊ะ หมดงามครับท่านผู้ชมหมดงามครบ เห็ดแดง อู้งามอยู่นะตัวเนาะ
อืม
เออนั่น ปัดหน้าเอาที่เพื่อเอาที่ดิน มา ครับเจอเห็นแล้วครับอันแมงอันนี้กินครับแมงมุมนะครับ พูดละ ตัวเก็บเลยเด้อ เออ
เนาะ
สองอันครับ มีอยู่สองไข่ อืม
ดิน
เจอหลายๆหมู่ก็คุ้มอยู่เนาะ
ดินหวมา
ฮะ
ดินมัน
ก็ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกแต่ว่านี่
โอ้
อืม พอกลงตั้งแต่ นี่ครับ นี่แหมไข่หนึ่ง ลิ้นแตกยัง เออนะ คอยพืชค่ะ อืม ดอกงามๆอยู่นะตัวได้อยู่นี่นะดอกนี่นะ กระพืชเอาเคล็ดไม่ออก เออเอา เมื่ออันนี้เฮ็ด แดงสีชมพูนะครับ อืมแข็งไงเนาะเฮ็ดนั่นนี่เนาะ อ่ะ อืม ประบานแล้วครับนี่ดอกนี่ ว่าไปนี่มันบานเร็วหน่อยเฮ็ดเนาะ ข้ามคืนกับบานละ ยิ่งโดนน้ำฝนน้ำฝนน้ำไม้อะ บานเร็วก็เฮ็ดนี่ อืม นี่ยังนี่ แม่งยังหมอหู หมูจัก เฮ็ดผงแป้งให้น้องเข้านะครับ ต่อปลาแข็งเลยเออ เจออีกสองไข่สองไข่ เห็ดละโงกเหลืองครับ บรรยากาศแดดออกแดดออก ครับเดินเก็บจะถึงเป็นกิโลอยู่นี่ละกำลังมาเจอครับ ฮ่า เนาะ นั่น
อย่าไปท้อมันอีก
อย่าไปท้อเลยอย่าไปท้อ เดินไม่หัก ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมทายพอพอที่นี่ยังบ่มีเฮ็ดนะพอเราเนี่ย ต่อเพื่อทอด นานอันนี้เฮ็ดจะบ่ฮู้ครับท่านผู้ชมครับแกงมาได้ครับเฮ็ดญาติพี่น้องมาหลายครับ นี่นะครับ เฮ็ดพี่น้องนักครับนี่ เฮ็ดเบียร์ครับกินมาได้ครับ เอออุตสาหการเปิด ใบไม้ขึ้นมาเป็นว่าเป็นเฮ็ดนี่ผมรู้ว่าเฮ็ดละโงกผมปัจจัยสกรรมครับ ไปไปต่อครับเดินเมื่อยต่อครับ ดอกบานดอกบาน
นี่ก็อย่าไปแข่ง
นี่ครับนี่ครับ หนึ่งอัน หนึ่งไข่สองไข่ สามไข่ครับ เก็บเลย เมื่อปีนี้นี่ออกมาไข่หลายเฮ็ดละโงกเนี่ย ออกมาไข่เยอะฝนตกดีแต่หรือว่า หรือว่ามันมาตันออกแต่หุ ครับ สรุปผล โลเฮ็ดวันนี้นะครับ ได้แค่นี้ครับ ในเฮ็ดละโงกเหลืองแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดตะไคร้ครับเฮ็ดเฮ็ดดานนะครับเฮ็ดลมนะครับ แล้วก็นี่เป็นเป็นดอกบานนะครับ ถือว่าพอได้กุ้มแกงอย่างอยู่นะครับ นี่ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมคลิป ต่อจบนะครับ อย่าลืมอันกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ตัวเด้อ สุดท้ายนี่ผมกะ ขอขอบคุณครับอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเอาการหาอยู่หากินอะไรอย่างมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ขอบคุณครับ